ครับสวัสดีครับต่อไปก็เป็นคลิปที่สี่นะครับเป็นเรื่องของ คิว อาร์ Code รับเงินของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี App นะครับอ่าเราก็ลองเข้าไปดูนะครับ เราเข้าไปที่แอปให้ถูกธนาคารนะครับตอนนี้เราจะเข้าไปใช้ของไทยพาณิชย์นะครับหรือ เอส ซี บี Easy นะครับพื้น แอปนะครับจะเป็นสีม่วง นะครับมีสามเหลี่ยมแล้วก็มีคำว่า เอส ซี บี อยู่นะครับเราเข้าให้ถูกนะครับอืม เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเข้าใช้งานแอป Easy นะครับอืม นะครับเข้ามาปุ๊บเราก็เห็นเลย นะครับเมนูหลักนะครับวิธีการนะครับเราจะรับเงินจากเพื่อนนะครับหรือจากใครก็ตามที่เราก็กดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนเราเขียนว่า คิว อาร์ ของฉันนะครับเราก็คลิกเข้าไป นะครับ คิว อาร์ นะพอเราคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเมนูอยู่สองบรรทัดนะครับ คิว อาร์ รับเงิน My พร้อม คิว อาร์ นะครับอ่าเรากด คิว อาร์ รับเงินนะครับ ตรงนี้ปุ๊บก็จะถามเลขบัญชีแล้วเลขรหัสผ่านหกตัวนะครับที่เราต้องใส่ถูกตั้งแต่ที่เราติดตั้งที่ธนาคารนะครับเราลองดูนะครับ นะครับ ถ้าเราใส่ไม่ถูกนะครับก็จะมีข้อความเตือนแถบแดงขึ้นมาว่าเราใส่ไม่ถูกนะนะครับแต่ถ้าเราทำไม่ถูกสักสองสามสามครั้งขึ้นไปเนี่ยจะมีการล็อกนะครับโดยธนาคารนะครับฉะนั้นเราต้องระวังให้ดีนะครับ อ่าตอนนี้เราใส่ถูกแล้วนะครับเราจะเห็นว่าพอเราใส่เลขหกหลักถูกปุ๊บเนี่ย เราจะขึ้นเป็น คิว อาร์ ของเราตรงนี้นะครับตรงนี้คือบัญชีของเรานะครับอ่า นะเป็นบัญชี ที่ถูกผูกกับเลขเบอร์มือถือ เครื่องนี้นะครับสามเก้าเก้าลงท้ายสามเก้าจำนวนเท่าไหร่นะครับตรงนี้ นะครับอืม ฉะนั้นต่อไปก็คือเพื่อนเนี่ยก็จะเอามือถือเนี่ยมาสแกนตัวนี้ นะครับแล้วก็กด ยอดเงินที่จะโอนให้เรา นะครับก็จะ เงินตรงนั้นก็จะโอนเข้าบัญชีเราเลยนะครับนี่คือการสแกน คิว อาร์ รับเงินครับ